ถือว่านอนได้นะครับสองคน สองคนก็นอนได้อยู่นะ สวัสดีครับ วันนี้เราเตรียมส่งงานนะครับ ก็ มีคันนี้นะครับ เป็นรถ Hilux Champ ช่วงยาวนะครับแล้วเรามาดูคันนี้ก่อนที่เรา ทำไปลงไปในช่องคันนี้ น้องเขามาเพิ่ม แอร์หลังนะครับ เราก็จะมีทำการติดตั้งแผงแอร์ติดตั้งคอยล์ร้อนคอยล์เย็น ตัวนี้ก็จะมีโครงกัน โครงตะแกรงรอบอีกตัวหนึ่งคันนี้ข้างในเป็นสีแดงพื้นสีดำนะครับ นี่น้องเขาไปขาทำรองเท้า ติดฟิล์มรองเท้าพวกรองเท้าแบรนด์เนมนะครับนี่ข้างในสีครีมสวยมากอันนี้ก็มีสเกิร์ตด้วย ทางร้านมีขายแล้วนะครับ อยู่ที่ 9,500 บาท ตัวนี้สเกิร์ตข้าง นะครับของ Hilux Champ ช่วงยาวนะครับสามารถสั่งได้หรือว่าอยากจะมาเข้ามาติดตั้งก็นัดวันเข้ามาติดตั้งได้นะครับ คันนี้หัวก็เป็นรถบ้าน สวยๆสีขาว นะครับดู ขอบคุณมากนะครับ น้องเขาจะมารับวันนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการถ่ายวิดีโอเพื่อจะส่งมอบเรียบร้อยแล้วมา วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง Hilux Champ คันนี้นะครับคันนี้ก็ติดสเกิร์ตจากทางร้านนะฮะตอนเดียวนี่มีขายแล้วนะครับพร้อมทำสีอยู่ที่ 9,500 ครับคันนี้ก็เป็นหัว รถบ้านนะครับ ลูกค้าจะต้องการไปแคมปิ้งด้วย rack บันไดแล้วก็มีทางขึ้น2อัน ทางขึ้น2ข้าง แล้วก็ ด้านหน้านี่ก็เปิดได้ก็มีช่องรับลมได้ทั้งสองด้าน ข้าง ซ้ายก็เปิดได้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะ นี่ Hilux Champ ตอนเดียว กระจก สี่บานนะฮะดูรอบๆก่อนนะครับ คันนี้ลูกค้า เขาจะไปขายของด้วยแล้วก็ไปแคมปิ้งด้วยนะครับ มีบันไดทางขึ้น มีแอร์ของเซนทรัลนะฮะ 9,000 BTU ทำสีโครงตัวคอยร้อนเป็นสีดำด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามา เปิดหลังคาเลยดีกว่า เอามาดูด้าน ขวาก่อนครับ ด้านขวาก็มีใส่กระจกบานสไลด์ด้วย ติดฟิล์มให้เป็น 80% สีดำนะครับ บันไดทางขึ้น อยู่ตรงนี้ นะ เปิดก็เกาะเหมือนเดิม นะครับ ด้านในคันนี้จะเป็นสี ครีมนะครับ สีครีมไข่ไก่ สีไข่ไก่ ก็ผลักขึ้นไปเลยนะฮะ กระจกแล้วก็มีการเก็บงานด้วย คิ้วขอบเป็น ยางกระดูกงูครับ เป็นขอบยางกระดูกงูสวยงาม เคาน์เตอร์ด้านนี้จะเป็นตัวยาวตัวใหญ่นะครับ เพื่อจะมีเป็นผนังเขาจะติดสติกเกอร์นะครับ ตัวด้านข้าง ก็จะมีเป็นสะพาน หนึ่งตัว เป็นสะพานด้วยนะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ เพื่อเราจะเลื่อนเคาน์เตอร์ออกมา มันจะได้ไม่หนัก เคาน์เตอร์ก็ดึง1 2 3ดึงออกมาเลยนะครับ มันขึ้นสะพานมาก็จะสุดอยู่ที่เบรกนี่ ก็คือตอนนี้คือด้านขวานะครับบันไดก็เหยียบตรงนี้ขึ้นไปเลยเขาจะไปติดแผงโซลาร์เซลล์ด้านบนนะครับเพื่อจะใช้งานกับแอร์กับไฟกับปั๊มน้ำโดยไม่ต้องไป จ้ำสายแต่ทางร้านก็จะมีสายให้ 20 เมตรนะครับนี่สาย 3x2.5 สายใหญ่นะครับ รองรับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เยอะขึ้นเกาะ ขวา เกาะซ้ายนะครับ เกาะแล้วก็ เปิดมือจับก็ดันขึ้นไปเลยนะครับไฟด้านในราง track light ก็จะเป็นสีดำเปิดนี่ เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมีสะพาน ให้เหมือนกันนะครับแล้วก็ทำให้ทั้งสองข้างนี่ อยากจะวางไว้ตรงนี้ก็ได้ใกล้ๆนี่นะฮะ เลื่อนดึงมาเลย นี่ก็จะดึงง่าย ก็ทีนี้เป็นบาร์ ด้านบน แล้วก็บาร์ด้านล่างนะครับนี่เขาจะไปขายของด้วยแล้วก็ไปแคมปิ้งด้วยน้องเดี๋ยวเรามาดูข้างหลัง ข้างหลังตัวนี้ก็จะเป็นประตู สวิงออก ด้านข้าง ฝั่ง ประตูข้างหลังก็จะเป็นเปิดบานยกนะครับบานยกผมก็จะมีบานซ้อนให้นะครับเป็นใส่โช้คเหมือนกันนะผลักลงมา นี่นะครับเป็นใส่โช้คด้วย คันนี้โช้คเยอะมากนะครับราคาค่าทำก็ค่อนข้างจะสูงนะครับบานนี้ บานด้านหลังก็จะใส่โช้คเหมือนกัน นี่ ปล่อยลงมา ก็จะเป็นโช้คเป็นโต๊ะนะครับเป็นโต๊ะลูกค้าก็สามารถถ้าเราไม่อยากจะ เอาใส่ขาค้ำมันก็จะมีขาค้ำด้วยตัวหนึ่ง ขาค้ำนี่กดลงมาเผื่อจะวางของหนักแล้วก็หมุนก็เป็นขาค้ำได้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ก็เก็บขึ้น พับเก็บ นี่ ถ้าเกิดว่าเราจะปิด เนี่ยมันก็จะง่ายจะสะดวกสบายนะครับก็จะมีตัวล็อก ตัวด้านในของตัวนี้เผื่อลูกค้าเข้าไปนอน ตัวนี้ผมก็จะทำเป็นอะคริลิกใส่บานเลื่อนนี่ เป็นบานเลื่อนนะครับกันแอร์ออกเพราะคันนี้เขามีติดแอร์ด้วย ล็อก ล็อกด้านล่างก็เหมือนกัน ด้านล่างก็บานเลื่อนเลื่อนขึ้น ค้างไว้ มาเรามาคุยเรื่องด้านบนนะครับมีบันไดขึ้นมา ตัวนี้ลูกค้าก็จะไปขายน้ำเดี๋ยวเปิดไฟแล้วเดี๋ยวลองเปิดไฟดูก่อน ไฟตัวไฟแล้วก็จะมีใส่เป็นมิเตอร์ 15 แอมป์ชุดเบรกเกอร์กันดูดเหมือนเดิมสวิตช์ไฟตัวนี้เป็น เบรกเกอร์ของตัวแอร์นะฮะรีโมทแอร์เราจะเก็บไว้ตรงนี้ ก็เบรกเกอร์ขึ้นก็เปิด แอร์ก็ทำงานนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็นไฟเส้นนะครับเป็นไฟเส้นยาวเพื่อจะดูในเรื่องความสวยงาม นะฮะเป็นตกแต่งเรื่องของ เล่นไฟ ตัวสวิตช์ไฟ ก็จะมีติดหมดทุกดวงเป็น downlight track light เป็นสี warm ตัวปลั๊กตัวเมียแล้วก็มีให้4จุดนะครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์น้ำนะครับตัวนี้เป็นตู้เย็นที่ลูกค้านำมาให้เราติดตั้งนะครับตู้เย็นก็จะยึดติดอยู่ข้างๆนี้ตัวบานเลื่อน ตัวนี้ก็สามารถเลื่อนลงได้นี่ นะครับถ้าเราอยากจะให้ก็ยกขึ้นมา แล้วก็จะก็ยกขึ้นแล้วก็ล็อก นะครับ ยกขึ้นแล้วก็ล็อกซ้ายขวา ก็ในเรื่องของไฟก็จะมีทางนี้ก็จะเป็นเบรก ปลั๊กตัวเมียเรามีให้4จุดนะครับในเรื่องเคาน์เตอร์ ตัวนี้ก็จะมีเป็นซิงค์น้ำนะครับปั๊มน้ำจะอยู่ตรงนี้นะเพราะว่ามัน จะบังตัวนี้ลูกค้าเขาจะต้องการเอาเครื่อง กดน้ำเขาจะวางนี่นี่เป็นถังน้ำแข็งที่ลูกค้าซื้อมาให้เขาจะเป็นบานเลื่อนอยู่ตรงนี้แล้วก็เครื่องตัวกดน้ำพวกอะไรเขาจะกดน้ำอยู่ตรงนี้แล้วก็มาแพ็คซีลของ นะครับถังน้ำปั๊มน้ำจะอยู่ข้างล่าง ปั๊มน้ำถังน้ำดีน้ำเสียตัวนี้เราก็มีให้เป็น2แบบก็คือสามารถเปิดวาล์วน้ำทิ้งได้เลยแล้วก็แบบเอาถังไปทิ้งนะครับอยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็ปั๊มน้ำก็นี่ก๊อก เราก็จะดัดแปลงจากของเดิมเนี่ยเป็นสั่งของ Lazada มาให้ นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีเครื่องซีลเดี๋ยวรอเอามาติดตั้งนะครับลูกค้านำมาเครื่องซีล ด้านล่างก็จะเป็นบานเลื่อน ทั้งสองบาน ด้านล่างก็จะเป็นบานเลื่อนทั้งสองบานนะครับ ตัวนี้มันมีช่องว่างลูกค้าบอกว่าพี่บอมต้องการ ช่องเก็บของเพื่อจะเป็นบันไดขึ้นนะครับเราก็สามารถทำเป็นตัวคล้ายๆกับช่องเก็บของแล้วก็เป็นบานเลื่อนด้านใน เนาะเป็นบานเลื่อนด้านในเพื่อจะเก็บของเล็กๆน้อยๆได้ ครับก็จะอยู่ประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นบาร์ ที่จะเปิดออกมา ลูกค้าบอกว่าต้องการที่จะให้มันรับน้ำหนักได้เยอะเราก็ใส่โซ่ ทั้งสองด้านนะครับยกขึ้นเกาะ เพื่อจะวางถังน้ำที่ลูกค้าบอกนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ด้านใน ก็จะเป็นบานเลื่อนก็จะใส่เป็นอะคริลิกใส หนึ่งตัว เพื่อจะเปิด ตัวนี้ขึ้นมาตัวนี้ก็ด้านในก็จะเป็นโช้คดันขึ้นมาตัว ด้านในตัวนี้ลูกค้าบอกว่าต้องการที่จะเอาไปแคมป์เผื่อไปขายของ เผื่อไปแคมปิ้งเขาจะเอาซื้อเสื่อน้ำซื้อเสื่อซื้อฟูกมานอนขึ้นตรงนี้ได้แล้วก็ คุยกันเรื่องว่าจะจัด ทำยังไง ให้มันใช้งานได้เพื่อเอาไปแล้วจะมี เพื่อจะไม่ นั่งได้ด้วยนอนด้วยแล้วก็เปิดลูกค้าเขาจะไปทำเป็นใส่มุ้งกีบ มุ้งกันยุงเพิ่มเวลาเราปิดประตูเข้ามาทุกอย่างนะครับลูกค้าเขาจะบอกว่าอยากจะไปแคมปิ้งด้วยตัวนี้ด้านใน ตัวนี้ด้านในก็จะมีเป็นบานเปิดกระทุ้งนะ ตัวนี้ซ้าย ขวา นะครับนี่บานเปิดขึ้นไปเป็นบานกระทุ้งตัวนี้ก็เปิดได้ ตัวนี้ก็เปิดหน้า หรือว่าตอนเราไปนอนเราต้องการรับลมแค่นี้นะครับนี่เราก็เปิดตรงนี้ได้นี่ลมก็เข้าอากาศก็ถ่ายเทนะครับตัวนี้ก็ใส่เป็นมุ้งกีบก็นอนข้างบนได้หรือว่าต้องการรับลมแบบ ใหญ่ไปเลยก็ ผลักบานนี้ ออกไปเลยนะครับจะนั่งดู จะนั่งชมวิวนั่งจิบเบียร์เย็นๆ ก็ได้หมดด้านในจะมีไฟ แสงสว่าง2ดวงแล้วก็ปลั๊กไฟตัวเมียเผื่อ ที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็ บนหัวก็ถือว่านอนได้นะครับสองคน สองคนก็นอนได้อยู่นะสำหรับผมคนสูง170ก็พอได้อยู่คนหนึ่งก็ น่ารักดี <laughs> ก็ โดยรวม ก็ ทำความสะอาด ลูกค้าก็จะมารับ พรุ่งนี้เราก็เตรียมงานเก็บทำความสะอาดเก็บทรงเก็บสีให้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวนะเราจะคุยเรื่องบาร์ตัวนี้ก่อนเลื่อนออกไปก็จะมีบาร์ เล็กๆหนึ่งตัว นี่นะฮะ นี่บาร์เล็กๆหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งเพื่อจะวางสินค้าเราจับมาวางแก้ววางอะไรนะครับเผื่อเราขายอยู่กับที่สามารถเพิ่ม ตัว พื้นที่การใช้งานได้นะครับก็ ขอบคุณลูกค้ามากเลยครับที่ให้ช่างบอมบริการสำหรับคันนี้ก็ฝากด้วยนะครับใครผ่านไปผ่านมาอยู่ที่สระบุรีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับค้าขายร่ำรวยเจริญเจริญครับรวยแล้วก็ให้รวยยิ่งๆขึ้นไปครับสวัสดีครับ